Doors but funny ประตู แต่ว่ามันสนุกเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Doors but Bad
หรือประตูเกมกาก
ผู้สร้างโดย The Black Hole Studio หลุมดำ Studio ดูซิว่าเกม Doors but Funny เนี่ยมันจะตลกอย่างที่
เขาโม้ไว้หรือเปล่า
โอ้มาแล้วมาแล้ว อะไรวะ ยินดีต้อนรับสู่ประตูที่ตลกขอให้เป็นประสบการณ์ที่ดี <laughs> กูรู้อนาคตแล้ว <laughs> โหดูคนสร้างซะก่อน <laughs> เอาละครับได้เวลาเปิดประตู ที่เขาบอกว่ามันตลกนักตลกหนา และตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ อ๋อโอเคเข้าใจละ คือรัชนี่ก็กลายเป็น ลบ ลบแล้วออกไงโอเคออกมาได้ด้วยความปลอดภัยตอนนี้ไม่ได้เปิดประตูแต่ทะลุประตูว่ะ อย่านะอย่า <laughs> แล้วนี่มีโต๊ะนักเรียนเหรอโอ้โหทำไมห้องเขาทำมาแสบสีแสบดักโอ้ ไอ้เชี่ยมันโคตรวิ่งเร็วเลยโอ้โห จบแล้ว โอ้ เหี้ยน่าเกลียด <laughs> เราเจอโทรไงเมื่อกี้เจอโทร โอเค ประตูต่อมาเรื่อยๆตอนนี้กูว่าด้านไงละแอมบุตโอ้โห แล้วกูจะไปไงแล้วกูจะไปยังไง ไปละจังหวะนี้แหละไม่ใช่แอมบุตนะเดอะล็อก <laughs> ตอนนี้มีโอ้โหมีประตู2บานให้กูเลือกอ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่กูฟิกเกอร์ โอ้โหนี่มัน เอาละเราต้องมาไขปริศนา Circle 1 Square 2 Hexagon 3 Star 4 มี4รหัส Circle 3 Square 0 Hexagon 4 Star 8เอา3048 3048โอเคปล่อยให้มันเดินไปก่อนอะระวังแตก <laughs> ไม่น่าไว้ใจ มันเดินกลับมาแล้วครับรหัสคือ3048 Enter ไป ใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่แล้วเฮ้ยเราวิ่งหนี Figure มาว่ะ The Figure เหรอเป็นหน้าแมวเฉยและตรงนี้คือ House มันคือ House เหรอ ไอ้เหี้ยบอกเป็นโซนิกเลยว่ะอะไรวะเนี่ยแล้วคือเสียงแม่งโคตรดังตอนนี้เราวิ่งมาถึงที่ไหนแล้วไม่รู้ว่ะทางมันโล่งๆงี้ไอ้ซีกแน่เลยไอ้ซีกมาอีกละเชื่อผม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> น่าถูโอ้โห ประตูเป็นงี้เหรอโอเค วิ่งไปไม่มีการสุ่มไม่มีการอะไรอ้าวแล้วเราผ่านมาแล้ว ใช่หรือไม่ เอ้ยด่านลอยแล้วว่ะด่านลอยด้วยความรวดเร็วแล้วตรงนี้ก็มีติ่งชงชิงชังเดินขึ้นบนบ้านไปเปิดไฟซะก่อนเปิดไฟแล้ว ขึ้นไปเลยปะ โอ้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  ปึ๊บ มาแล้ว ใจเอ๋ มีใครอยู่เปล่า มันมาแล้ว มันมาแล้วรูปภาพ โอ้ย โดดได้เหรอชิบโดดสูงเกินคุณโดดอย่างสูง โอ้โห ขึ้นไปไม่ได้เหรอ โอ้ ขึ้นได้เหรอเพื่อนนี่ด่าลอยแล้วว่ะ ดูความรวดเร็ว กดชิงซะหน่อย เรียบร้อย อุ้ย กดชิงใหม่ปั๊บ วิ่งไป เหยียบตรงนี้ ตามหมอนี่ไป ได้เวลาฮึบ ไปที่ตรงห้องตรงนี้ สบาย Doors but funny ประตูสนุก พอกูเล่นจบมันหนุกตรงไหนวะ